สวัสดีครับ การถ่วงล้อนะครับจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ได้อย่างไร ไปหาคำตอบได้ใน บี-ควิก ช่างรู้จริงกันเลยครับ
การถ่วงล้อคือการปรับสมดุลด้วยการถ่วงน้ำหนักครับ เพื่อให้การกระจายน้ำหนักของยางและล้อเข้ากันทั้งวงล้อ ผ่านการติดแผ่นถ่วงน้ำหนักไว้ที่ภายในขอบล้อครับ ควรตั้งศูนย์ล้อเมื่อไหร่ 1. รถเกิดอาการพวงมาลัยสั่นครับ สาเหตุมาจากล้อคู่หน้าไม่สมดุลกันครับ หากล้อคู่หลังไม่สมดุลจะเกิดอาการสั่นที่บริเวณพื้นห้องโดยสารหรือเบาะคนนั่งครับ 2. หลังยางแบนหรือมีการซ่อมแซมยางครับ 3. หลังการเปลี่ยนยางใหม่ครับ 4. หลังการสลับยาง โดยควรสลับยางและถ่วงล้อทุกๆ 5,000 กิโลเมตรครับ 5. สังเกตเห็นว่ายางสึกไม่เท่ากันครับ ศูนย์ล้อเกี่ยวข้องกับการกินน้ำมันรถยนต์อย่างไร ยางและล้อรถยนต์หากมีการกระจายน้ำหนักได้ไม่ดี แรงต้านในการหมุนล้อจะลดลง ส่งผลให้เกิด tire slippage หรือล้อลื่น และนี่คือต้นเหตุของการกินน้ำมันนั่นเอง ระดับการกินน้ำมันจากน้อยไปถึงมาก ขึ้นอยู่กับระดับการเสียของศูนย์ล้อ หรือความเร็วในการขับขี่ ยิ่งรถยนต์เสียศูนย์มาก ยิ่งทำให้รถสูญเสียการหยุดรถมากนำไปสู่ปัจจัยการกินน้ำมันมากขึ้นนั่นเองครับ
การตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับจะทำให้ชิ้นส่วนต่างๆในรถยนต์ของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และทำให้การขับขี่ของคุณเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับมาตั้งศูนย์ถ่วงล้อครั้งหน้ามาที่ บี-ควิก นะครับและกลับมาพบกับอัดได้ใหม่นะครับใน บี-ควิก ช่างรู้จริงในตอนหน้าได้เลยครับ